ได้แก่ ตำบลเทพารักษ์ ตำบลแพรกษา ตำบลแพรกษาใหม่ คุณธรรม จริยธรรม และลักษณะอันพึงประสงค์ของการศึกษา เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้กลระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้เห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และและลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษา และเป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และลักษณะ
มีไหม มีใครใส่กระโปรงมาไหมอ่าโอเคเยี่ยมมากนะคะเพราะว่าผอ.ได้แจ้งคณะครูทุกคนนะคะว่าให้นักศึกษาใส่กางเกงนะคะไอ้ใส่กระโปรงนี่ใช่ไหมแสดงว่าไม่ได้อ่านลายกลุ่มใช่ไหม แต่จะต้องมีนะคะจะต้องมีดีนะเอาเสื้อมาปิดนะคะมีคนยิ้ม มีคนยิ้มเสียงใช่ไหมคะ ท่านผู้ชม ไหนใครเป็นนักศึกษาใหม่จบ ทางกศนจะเอาวุฒิที่พวกเราจบป หก จบ นะคะแจ้งแล้วนะคะและถ้าใครครูตรวจหลักฐานภาพดูให้ชัดเจน จบป หก มา วุฒิอาจจะ คนที่เอาวุฒิมาสมัครเรียนทุกคนนะคะทางกศนจะทำ นะคะเราตรวจสอบวุฒิทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใครยังไม่กลับมากศนทางกศนจะยังไม่ออกวุฒิให้เด็ดขาด จนกว่าจะรับการตรวจสอบวุฒินะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเพราะเราต้องเข้าใจนะว่าทำไมต้องเป็นหน้าที่ของหนูทำไมต้องเป็นหน้าที่ของผม มันไม่เป็นหน้าที่ของกศนตรวจเราใช่เราทำหน้าที่แล้วแต่มันไม่ได้เพราะว่า เราเราเทียบโอนเราเนี่ยเรา เรียนกศนจบทุกคนนะคะ
โอเคด้านหลังสวยมากครับด้านหลังสวยมากครับคุณครูทุกคนครับทุกคน นี่คุณครูกำลังเก็บภาพอยู่ครับคุณครูกำลังเก็บภาพอยู่ ครับชูก่อนเมื่อเช้าให้กับนักศึกษาของกสศอำเภอเมืองสมุทรปราการ โครงการส่งเสริมอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้ทุกคนได้ทราบ
มีครับ ประเด็นต่างๆเหล่านี้มีครับเพราะพระอาจารย์คุกคีอยู่กับเด็กพระอาจารย์ถามด้วยครับเด็กนักเรียนโรงเรียนสกพระอาจารย์ก็ถามครับถามว่าหนูที่จะไม่เอาศาสนาเหตุเพราะอะไรครับสื่อต่างๆที่ประคบหน้าที่ของเราที่สื่อประชาสัมพันธ์อย่างนี้แล้วเด็ก
วันนี้สกลระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการได้จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษาของนักศึกษาสกลระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการซึ่งวันนี้มีนักศึกษาเข้าร่วมประมาณเก้าร้อยคน วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เพื่อเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา สู่การพัฒนาเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีคุณธรรม และมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเพื่อให้นักศึกษาสามารถนำหลักคุณธรรมจริยธรรม ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ซึ่งวันนี้เราจัดที่ศาลาประชาคมของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ